นี่ฮะน้ำเริ่มงวดเลยฮะก็จะเป็นเงาเงาอย่างเงี้ย เพื่อนๆสังเกตไหมฮะสูตรที่พระองค์ท่านให้อะมันคือเครื่องปรุงบ้านๆที่อยู่ในบ้านเรามีหอม มีซีอิ๊วดำน้ำตาลแล้วผงปรุงรสถ้าไม่มีก็ใช้เกลือได้อะไรได้ทั่วไปนะแล้วก็นี่ฮะนี่แบบเสริมเพื่อความสวยงามก็ใส่ลงไป ก่อนที่จะปรุงฮะใส่ลงไป แล้วก็ผัดแล้วก็จะมีแต่งหน้านิดหน่อย นี่ เรียบร้อย นี่ฮะหมูหวานสูตรของสมเด็จพระเทพที่พระราชทานไว้หลายปีแล้วฮะผมอ่านมาไม่ต่ำกว่า เกือบ30ปีฮะนี่ฮะ เรียบร้อย นี่ฮะโรยผักชีเพื่อความสวยงาม พริกไทยหน่อย แค่นี้ก็อร่อยยั่วๆแล้วครับ สวัสดีครับผม Uncle Tian Palao นะครับวันนี้ลุงก็นี่ได้หมูมา ตอนแรกแม่บ้านเขาจะแกงก็เลยหั่นมาแล้วพอดีลุงมาเห็นก็เลยลุงบอกขอทำหมูหวานลงคลิปได้ไหมเขาก็เลยวางมือ งอนไปเลย <laughs> ก็ อันนี้เป็นหมูหวานสูตรของ ที่ลุงเคยอ่านมาเมื่อสักประมาณเกือบ30ปีที่แล้วฮะเป็นสูตรของสมเด็จพระเทพฮะ ซึ่งบังเอิญลุงได้อ่านเจอบังเอิญที่ว่าพระองค์ท่านได้พระราชทานให้กับหนังสือเล่มหนึ่งลุงก็จำชื่อไม่ได้ ก็ส่วนผสมที่จะทำหมูหวานให้นิ่ม นิ่มไม่แข็งกระด้างอย่างที่ว่าที่กิน โดยส่วนมากนะฮะก็มีหมูสามชั้นนะฮะเป็นส่วนของหมูสามชั้นอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็นี่ฮะมีหอมแดงฮะหัวขนาดนี้ฮะลุงหั่นไปสามหัว แล้วก็เดี๋ยวมี วางก่อนนะ ก็จะมี อันนี้ผงปรุงรส อันนี้น้ำตาลนะ อันนี้ซีอิ๊วดำ พริกไทย แล้วก็ น้ำมันพืชทั่วไปนะน้ำมันพืชแค่นี้ฮะ แล้วก็มาดูวิธีทำกันฮะ ว่าทำยังไงให้ หมูหวานเนี่ย มันไม่แข็งกระด้างคือนิ่มอร่อยคือแบบอร่อยแบบละลายในปากเลยฮะ รสชาติกำลังดีไปดูกันครับ อย่างแรกเลยฮะสูตรที่พระองค์ท่านให้มานี่ก็คือนี่ฮะเอาหมูสามชั้นทั้งหมดเนี่ยลงไปต้มกับน้ำร้อนเลยฮะต้มจนสุกเลยฮะเหมือนหมูต้มธรรมดาทั่วไปเนี่ย ต้มไป อันนี้พอสุกแล้วก็นี่เราก็มาน็อกน้ำเย็นเลย ตักลงไป ตักหมูที่ต้มเนี่ย น็อกลงไปในน้ำเย็นเลย เสร็จแล้วก็ตักน้ำ ที่ต้มหมูไว้ส่วนหนึ่งนี่ไว้ตอนที่เราจะทำหมูหวาน หมูได้แล้วเว้ย แล้วก็มาหั่นนี่ให้ชิ้นสวยๆ หั่นเนี่ย ไม่ต้องหนามากนะนี่ เห็นไหมหมูต้มสุกแล้ว หั่นไป นี่หั่นไป นี่ฮะ หมูต้มนี่ดีเนี่ย แต่ว่ามันนิ่มเห็นไหม พอไปทำหมูหวานแล้วมันจะอร่อย แล้วหมูที่เราไปต้ม ให้มันนิ่ม เสร็จแล้วตั้งกระทะ เสร็จแล้วก็เทน้ำมันลงไป พอประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะ เพราะมันมีมันหมูอยู่ เสร็จแล้วนี่ใส่หอมที่เราซอยไว้เนี่ยใส่ลงไปฮะ ในสูตรนี้ไม่มีกระเทียมนะ ผมก็สงสัยตอนแรกที่ผมอ่านทีแรกนะทำไมมันไม่มีกระเทียม มีแต่หัวหอม พอผมว่าลองทำตามสูตรของพระองค์ท่านนะ ผมได้รู้อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็คือมันจะมีความหอมของ หอมเจียวอะแต่ว่ามันไม่ถึงขนาดเหลืองกรอบนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะทอดจนเหลืองกรอบแล้วมาใส่ในตอนหลังก็ไม่ผิดกติกานะ มันก็อร่อยอย่าง นี่ ผัดไป ผัดจนพอจนเกือบจะเหลืองแล้วนะ ไม่ต้องถึงขนาดแบบเหลืองกรอบนะ ผัดพอเกือบจะเหลืองเงี้ย เสร็จแล้วก็ใส่นี่หมูที่เราต้มลงไปก่อน ใส่ลงไป ไปผัด ให้เข้ากับน้ำมันหอมเจียว เสร็จแล้วนะฮะ ก็เอาน้ำที่เราตักมาจากต้มหมูแล้วใส่ลงไปนี่ พอทั่วหมูนะ นี่ฮะ มองไม่ผิดนะฮะ นี่คือหมูหวาน เมื่อใส่น้ำไปแล้วนี่ ก็เราก็ใส่น้ำตาล เนื่องจากหมูเราสุกแล้วไม่ต้องกลัวว่าหมูเรารัด ก็ใส่ไปหนึ่งก่อน1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงปรุงรสนี่ ผงปรุงรส ใส่ไปเกือบๆ1ช้อนอะ ก็ปรุงรสตามชอบนะ ก็ใน พงท่านนะในสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านพูดในหน้าไว้หน้าสนใจมากเลยก็คือการปรุงเนี่ยแล้วแต่คนชอบลิ้นคนมันไม่เท่ากันนะ คือชอบบางคนก็ชอบหวานบางคนก็ชอบเค็ม อันหมูหวานเนี่ยมันจะมีรสชาติก็คือมันจะออกเป็นแบบ หวานนำนิดๆแล้วก็เค็มตามไม่ใช่หวานแหลมนะฮะเสร็จแล้วก็นี่ใส่ลงนี่ลงไปซีอิ๊วดำแล้วแต่ จะชอบนะใส่ผมใส่ไปช้อนเดียว ก่อนนะลองก่อน เอาอีกครึ่งช้อนนี้ใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยปรุงรสเพราะเราต้องการให้มันน้ำมันงวดเหมือนกับที่หมูหวานทั่วไปที่ว่าเขาเห็นว่าไม่มีน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมรสก่อน เมื่อกี้ใส่ไปอย่างละช้อนนะลองชิมก่อน อันนี้เป็นรสชาติแบบเค็มนำเราก็ ในสูตรมันคือหวานนำเค็มตามเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปอีกหน่อย แล้วแต่คนชอบนะถ้าเองชอบแบบนี้ก็ เอาแค่นี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเองชอบแบบ หมูหวานมันก็คือหมูหวานนะ ใส่ไปนิดนี่ ชิมไปเรื่อยๆโฮมกุ๊กเว้ยเราไม่ได้เชฟอาชีพ รสชาติที่เราชอบ คือปัจจัยหลักเลยในการทำอาหารให้ครอบครัวเรากิน นี่ฮะน้ำเริ่มงวดเลยฮะก็จะเป็นเงาๆอย่างเงี้ย เพื่อนๆสังเกตไหมฮะสูตรที่พระองค์ท่านให้อะมันคือเครื่องปรุงบ้านๆที่อยู่ในบ้านเรามีหอม มีซีอิ๊วดำน้ำตาลแล้วผงปรุงรสถ้าไม่มีก็ใช้เกลือได้อะไรได้ทั่วไปนะแล้วก็นี่ฮะนี่แบบเสริมเพื่อความสวยงามก็ใส่ลงไป ก่อนที่จะปรุงฮะใส่ลงไป แล้วก็ผัดแล้วก็จะมีแต่งหน้านิดหน่อย นี่ เรียบร้อย นี่ฮะหมูหวานสูตรของสมเด็จพระเทพที่พระราชทานไว้หลายปีแล้วฮะผมอ่านมาไม่ต่ำกว่า เกือบ30ปีฮะนี่ฮะ เรียบร้อย นี่ฮะโรยผักชีเพื่อความสวยงาม พริกไทยหน่อย แค่นี้ก็อร่อยยั่วๆแล้วครับ นี่เสร็จแล้วพวกเองนี่หมูหวานนะ สูตรอาจเจอเดี๋ยวพี่ตูให้ดูเลยว่ามันเปื่อยจริงป่ะนี่ ใช้มือลงใช้ตรงมือนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะนุ่ม เดี๋ยวลองเลย หวานนำเค็มตาม นุ่มจริงครับ เพื่อนๆลองมาทำดูนะ รสชาตินี้ดีจริงเพราะว่า พระองค์ท่านคงจะคิดมัน สูตรนี้มาแบบทดลองมาหลายครั้งแล้วก็ พระองค์ท่านบอกว่าท่านไม่ได้เป็นแม่ครัวแต่ว่า แค่ชอบทำอาหารก็ลอง วิจัยแล้วว่า ลองทดลองดูฮะอันนี้แล้วก็มาลงพระราชทานในหนังสือในหยิบอีกอันนี้ หมูหวานนะปกติมันต้องแข็งๆกระด้างเนี้ยในส่วนหนังเนี้ยเนี่ยส่วนหนังเนี่ยขออภัยนะใช้มือเพราะแต่ว่าใช้ตรงมือเนี่ยฮะนี่ฮะ เปื่อยนุ่มฮะ ถ้าเองชอบคลิปนี้ ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ให้ Uncle Tian Palao เด้อ คลิปนี้ลุงก็ไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ งามมาก